วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเรื่องฝุ่น นะ
ฮะ
ฝุ่นเนี่ยคือจริงๆเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
อือฮึ
คือบางคนที่ไม่แพ้อาจจะไม่รู้สึกอะไร
ใช่ใช่
แต่บางคนที่แพ้อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ฝุ่น
อืม
เวลาเจอฝุ่นเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันส่งผลเสียต่อร่างกาย
ครับ
ทั้งระบบทางเดินหายใจบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของผิวหนัง
อืม
บางคนก็อาจจะไปถึงเรื่องปอด
ใช่ใช่ใช่
ระยะยาวเลย นะครับซึ่งเรื่องฝุ่นเนี่ยจริงๆเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็มีการวางแผนมีการปฏิบัติการในการแก้ปัญหามาอย่างต่อเนื่องหลายปี
ครับ อืม ครับ
นะครับทีนี้เราไปดูสาเหตุก่อนนะเขามีการวิเคราะห์ว่าสาเหตุของการเกิดปัญหาฝุ่น
อ่า ครับ
PM สองจุดห้า เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีสี่สาเหตุ
อืม
สาเหตุที่หนึ่งก็คือจากไฟป่าและการเผาป่านะครับซึ่งร้อยละเก้าสิบของไฟป่าในประเทศไทยเกิดจากการเผาป่าโดยมนุษย์
อืม
คือมนุษย์เผาป่าเอง
เหมือนไปหักเอ่อดงทำไร่อะไรอย่างนี้ป่ะ
อะไรประมาณนั้นรวมถึงเผาขยะอะไรพวกนี้แล้วมันลุกลามไปป่าไม้ด้วย
อืม เผานาข้าว
นั่นแหละ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมอืม
หลายๆอย่างนะก็ส่งผลกระทบ ในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ครับ
หลายท่านอาจจะไม่คาดคิดว่าแค่เผาป่าเผาต้นไม้มันจะเป็นอะไรนักหนา
อืม
มันเป็นเยอะนะฮะเพราะว่าเวลามันลุกลามออกไปเนี่ย ควันไฟต่างๆเนี่ยมันไปทั่วเลยไง
ครับ
ใครที่อยู่ใต้ลม อันนี้หนักเลย
อืม
เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ป่วยต่างๆแล้วพวกฝุ่นควันเนี่ยมันไปได้หมดอ่ะ
ใช่ใช่
คุณอยู่ในห้องแอร์เขาไปได้หมดคุณอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในบ้านไปได้หมดอ่ะ
ใช่ พอคุณต้นพูดถึงอย่างเงี้ยผมนึกถึงที่เคยมีข่าวในต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีไหม้อีกประเทศหนึ่ง
อ่า
ลามมาอีกประเทศหนึ่งด้วยซ้ำในเรื่องของควันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ระหว่างประเทศก็มีเหมือนกันตามพรมแดนนะไม่ประเทศนี้ไปอีกประเทศหนึ่งเขาเรียกฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้อันนี้ชัดเจนนะ
เออเอออืม อืม <laughs> มาถึงทางนี้ เออ ครับ
สาเหตุที่สองคือการก่อสร้างอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการก่อสร้างต่างๆนานาไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็มีส่วนในการก่อให้เกิดฝุ่นเนาะคลุ้งอยู่ในอากาศก็ต้องหามาตรการในการดูแลป้องกัน
อืม อืม ครับ
ต่อไปก็คือการผลิตไฟฟ้าและการทำอุตสาหกรรมนะครับก็มีการปล่อยของเสียนะคือจริงๆเขามีกฎหมายควบคุมอยู่ในการปล่อยพวกควันของเสียต่างๆแต่ก็ยังมี
อืม อืม
บางส่วนเนี่ยที่มีการลักลอบก็ทำให้เกิดปัญหาได้และไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งคือการคมนาคมก็จากพวกเรา
ท่อไอเสียรถอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ท่อไอเสียรถต่างๆนะถึงมีการรณรงค์ให้ ลดการใช้รถรวมถึงการหมั่นตรวจเช็คเครื่องยนต์เพราะว่าเครื่องยนต์เก่าๆบางทีเนี่ย
ที่เขา อะฮะ
มันก็ส่งผลกระทบเยอะก็ต้องไปดูแลรักษาให้มันปล่อยควันดำให้น้อยลง
อืม เหมือนที่รัฐบาลจะเสริมในเรื่องรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ไหม
อะไรประมาณนี้ ใช่ก็ช่วยด้วยนะก็เป็นในเรื่องของการลดการใช้พลังงาน
อ๋อส่วนหนึ่งใช่ไหมอืม อือฮึ
มาใช้พลังงานไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นพลังงานที่มีความปลอดภัยมากกว่า
อืม
แล้วก็มีการประหยัดมากกว่าก็หลายๆส่วนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จากประเทศเพื่อนบ้านก็มีส่วนเวลาเกิดไฟป่าเกิดฝุ่นควันต่างๆเวลาลมพัดเข้ามาโดยเฉพาะช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ครับ อืม อืมอืมอืม โอ้ใช่มันแห้งนะ
เจอปัญหา แบบนี้เยอะมากหน้าฝนอาจจะฝนเนี่ยช่วยชะล้างไป
อืม ครับ
แต่หน้าหนาวเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกปี
อืม
เจอเต็มๆนะครับซึ่งถ้าไปดูมาตรการที่รัฐบาลนั้นเดินหน้าในการแก้ปัญหามาจริงๆทำมาหลายปีนะ
ครับ
ก็มีผลการดำเนินงานเห็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการจัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าสกพหลายหน่วยงานก็ร่วมด้วยช่วยกันมีการจัดทำแผนเฉพาะกิจเก้าข้อตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
อือฮึ อืม ครับ
ก็มีหนึ่งสื่อสารห้าป้องกันสามเผชิญเหตุนะครับมีโครงการชิงเก็บรถเผานะครับเป็นการเก็บขนเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่ามาใช้ประโยชน์นะครับก็มีการดำเนินการได้ผลเป็นรูปธรรมนะครับก็ทุกภาคส่วนร่วมกันเนาะภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนภาคสังคมต่างๆนะครับในส่วนของการคมนาคมขนส่งนะ
อืม ครับ ครับ
มีการตรวจจับรถควันดำนะครับนำรถเก่ามาตรวจสภาพและบำรุงรักษานะครับเพื่อให้ลดปัญหาการปล่อยควันดำบนท้องถนนนะครับมีบริการล้างท่อไอเสียรถยนต์
อืม อืม
แล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับมีการให้รถโดยสารและรถยนต์ส่วนบุคคลเปลี่ยนสู่ระบบไฟฟ้า
นี่นี่ไงเมื่อกี้ที่คุยกันอยู่
อันนี้สำคัญนะ ก็ลดภาษีช่วยเหลือผู้ประกอบการคือตอนนี้ทั้งยอดจองยอดอะไรต่างๆรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นแสนคันนะในประเทศไทยนะก็เดี๋ยวรอกระบวนการผลิตกระบวนการเปลี่ยนผ่าน
อือฮึ อืม ใช่เห็นว่ารถรถสาธารณะบางส่วนก็จะมีการปรับ
ใช่
อืมมามาใช้เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม
เรือด้วย อ่า รถเมล์ด้วยอ่ารถปรับอากาศด้วยมาใช้ระบบไฟฟ้ามากขึ้นอ่าช่วยประหยัดและช่วยลดมลพิษ
อืม อืม ครับ
มีการนำร่องจัดรถบริการให้บุคลากรไปทำงานร่วมกัน
อืม
อันนี้ก็ดีนะ
โอ้โหนี่โอเคเลยประหยัด <chuckles> ไปด้วยกัน
อ่า ทางเดียวกันไปด้วยกันนะอ่าประหยัดพลังงาน
อ่า
ประหยัดค่าน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋าและช่วยลดปัญหาฝุ่น
อืม ครับ
ภาคอุตสาหกรรมมีการออกตรวจและบังคับใช้กฎหมายกับโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อลดการปล่อยมลพิษจากการประกอบกิจการ
อืม
มีการติดตั้งระบบตรวจสอบการระบายมลพิษทางอากาศแบบอัตโนมัตินี่
อืม
ในส่วนของภาคการเกษตรอันนี้ก็สำคัญนะครับ
อา สำคัญเลยสำคัญเลย
ก็ขอความร่วมมือทางโรงงานน้ำตาลลดการซื้ออ้อยไฟไหม้และให้ราคาอ้อยสดที่สูงกว่าเพื่อจูงใจให้เกษตรกรลดการเผา
อ๋อ อืมๆ เพราะว่าสุด
คือไร่อ้อยเนี่ยก็มีปัญหาการเผาเยอะ
น่า น่า น่าจะเป็นตัวหลัก ๆ อีกตัวหนึ่ง ถ้า ถ้าพูดถึงในด้านการเกษตรนะเพราะว่าเวลาเขาเผามันตัด
ครับ
ง่าย
ใช่ถูกต้อง
อา แต่จริง ๆ อะ อย่างที่คุณต้นพูดเมื่อสักครู่เนี้ยคืออ้อยสดเนี่ยมันจะให้ค่าความหวานที่ดีกว่าด้วยซ้ำ
ครับ
คือมันจะให้ค่าน้ำตาลน่ะดีกว่า
ครับ
แล้วก็น้ำหนักดีกว่า
ใช่นี่ก็คือออกมาตรการจูงใจให้นำอ้อยสดตัดอ้อยสดมาก็จะได้ราคาที่ดีกว่า
อื ม ๆๆครับ อืม
เพื่อลดปัญหาแล้วจริงๆเขามีรถเหมือนรถตัดอ้อยนะ
อาๆๆอ๋อเดี๋ยวนี้คือลุยตัดไปเลย
ของภาครัฐเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรด้วย
อืม ไม่ต้องใช้แรงงานคนแล้ว
ใช่ อ่าคือบางทีก็เห็นใจอะว่าบางทีนั่นแหละคือถ้าไปตัดสดอะคือใบอ้อยอะถ้าท่านเคยไปป่าอ้อยนะใบอ้อยก็ค่อนข้างคมอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> ใช่ๆ ถูกๆ
ก็ทำงานได้ยากลำบากก็ร่วมด้วยช่วยกัน
อือฮึ อืม
รวมถึงมีการเนี่ยสนับสนุนเครื่องจักรกลทางการเกษตรเพื่อ
<coughs> ครับ
ส่งเสริมการไถกลบลดภาระของเกษตรกรและนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาแปรรูป
อืม
คืออันนี้เป็นการเกษตรทั่วไปบางทีมันเหลือเอ่อเศษ
ครับ
พวกผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยบางทีบางท่านก็มีการเผาไงอันเนี้ยภาครัฐก็ส่งเสริมเอาเครื่องจักรไปช่วยใช้ระบบการไถกลบแทนไม่ต้องเผา
อืมๆอา อื้อฮือ
ก็เป็นการลดภาวะทางอากาศ
ครับ
นะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับจริงๆเขามีแอปพลิเคชันนะ Air โฟร์ ไทยอ่ะผมก็ใช้อยู่
อ๋อ ครับ
ในการตรวจสอบสภาพอากาศแต่ละพื้นที่ดูก่อนวันนี้คุณอ๊อฟจะไปชลบุรีอำเภอนี้ดูก่อนเฮ้ยวันนี้ค่าฝุ่นเป็นยังไงถ้าค่าฝุ่นหนาแน่นเลี่ยงได้ไหมเลี่ยงได้เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องป้องกันตัวเอง
อา อืม ๆๆ อา ป้องกัน อืม
อะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงการควบคุมในเรื่องของสถานที่ต่างๆให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายในเรื่องของฝุ่นละอองต่างๆก็ร่วมด้วยช่วยกัน
อืม อา ครับผม
หลายๆมาตรการในการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ